รถ เอ็น คิว อาร์ นะครับ เอ็น คิว อาร์ เครื่อง Common Rail Turbo Inter นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง Common Rail Turbo Inter นะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงตัวนี้นะครับ ผมก็เป็นรถที่ผมใช้เองนะครับ ใช้เองเป็นประจำนะครับตัวนี้นะครับ ก็มันก็ไม่ได้เป็นรถที่แต่งซิ่ง หรือว่าแต่งเลิศเลอ perfect อะไรนะครับ แต่ว่าสมรรถนะก็เหมือนกับรถกระบะนะครับ ใครที่เคยได้ขับรถ Common Rail เนี่ยก็เหมือนกับ อารมณ์ก็เหมือนกับขับรถกระบะนะครับ พวงมาลัยเบานะครับ พวงมาลัยเบามากนะครับ แล้วก็การเข้าเกียร์การออกตัวนะครับ สมรรถนะในการขับเคลื่อนเนี่ยมันมันมันขับง่ายนะครับ มันขับง่ายมากสำหรับเจ้าตัว Common Rail ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่เคยใช้รถรุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มสายหรือว่าเครื่อง Common Rail นะครับ ลองแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ว่าระหว่างปั๊มสายกับ Common Rail เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง ส่วนตัวผมนะครับ มันได้อย่างเสียอย่างนะนะครับผมจะมีทัศนะยังไง เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปยาวๆสู่กันฟังนะพี่น้อง